สีขอ จ้ะ
ใส่เกียร์
อ๋อจ้ะ จ้ะ ลงทางเหรอบ่จัก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้อง
มากินข้าวด้วยจ้า
กินข้าวรอบดึก
รับดอกเนาะ
มันต้องหันมาทางนี้โอ้
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
ฟังนะ
ต้มต้มปลากับลาบซอยปลา
กินเลยกับหล่นไก่เหรอ
กินข้าวกันกลางคืนพี่น้องเลย
ให้ที่มาส่งเจ๊
ไก่
หอยเนี่ย
โรงเรียนคุณแม่น้ำบ่
เรื่อยบ่อยหน่อย
ชื่อภาษี
พี่น้องกินข้าวเด้อ พี่น้องเอ้ยไม่ไหวจริงๆจ้างั้นไปแน่
จ้า
บ่ฮู้ว่านี่กินข้าวแลงหรือกินข้าวเพล
ฮะ คือบ่นอนน้ำมาอื่นอย่างนี้ล่ะ
เมื่อเมื่อทางเมื่อโลด
ไปจะว่างไปให้เขากินเด้อ
อืม
ไปกินเขาเขากิน
ไม่ใช่จะเข้ากลุ่มเอ้ยไปกลุ่มข้าวแม่ เดี๋ยวกินหมา
หลายคนก็สิดีใจน้ำเฮานะว่ารถขับมาได้ขอโทษค่ะ ก็ดีใจอยู่ ที่มันมาได้
อืม
พูดแล้วไม่ต่างพี่น้องเอ้ย ดีใจที่การอยู่ที่มันมาได้นะ แต่ อุกอ่างอยู่เลยนี่สิได้ไปสอบ
เสียเงินอีกนะ
มันเปิดได้มันปลดล็อก
หนักมาเลย
มันเป็นมันเป็นเลย
เป็นแบบเป็นเลยปลดล็อกก็ได้
อันนี้บอกให้ฟัง
มันอยากกินเงิน
อืมอ้าว อันนี้ว่าให้ฟังซื่อๆจังได้ไปสิว่าเออนั่น เล่นหมกเอาหมกโหลดเสียมาอีกแล้วว่า ย่านอันคนฝากเงินมาให้นะฝากมาให้ก็ดีคือการนะสิไปสอบ
แม่นั่นแหละ
เรื่องของเรื่องอะเริ่มมาเอิญนี่นะ มาเอิญนี่
จอยมือไม่เรียกพี่จอยเท่าน่ะ
ฮะ
ภาษาอยู่มือน่ะ
ภาษา
คลิปใหม่บ่ไก่กูสิกราบงามๆนี่
เจ็ดโมงเจอกัน
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาเอิญนะสิไปซื้อหน่อไม้มาเอิญไปซื้อหน่อไม้มาแล้วแล้วก็ จังสิ ไปเมือง
ถึงไม่ได้นะ
ซื้อหน่อไม้มาให้เขาเจ้าแกงจังหวัด
อืมซื้อใช่
พูดแล้วทั้งหมันเจ
อืม
กินข้าวแล้วพี่น้อง ก็คือส่วนอะไรได้วะเข้าเรื่องรถก่อน อันเสี่ยวนะนะมอเป็นสางคือว่าอะไรเนาะเขาเป็นสางไปจับก็กอกแกกมันทางได้โลด เจ้าละมุนจนว่ากุญแจจะสิหักคา
จนจนบิดจนเบี้ยวเนาะ
บ่นี่ ลาบปลาเพียพี่น้องเอ้ย เอามาจากบ้านเจพอลล่าแม่นบ่
แม่น เจ๊คนละบ่ได้มากินนำ
ปลาไม่น้ำโขง
ปลาแม่น้ำโขงเนาะ
มัน <coughs> มันก็เปิดประตูประตูมาได้แต่ว่า มันก็จักเป็นระบบหยังของมันน่ะเฮาก็มันจวนสิมาเนาะหมอก็บ่ได้มีอุปกรณ์ที่ไปซ่อมไปหยังหั้นนะ ไปเบิ่งให้ซื่อหมอก็มั่นใจหั้นแหละหมอจั่งไปนะ
อืมทางเล่าคนมาดูบ่ะ
อืมเรื่องข้างโรงเรียน
อืม
ซ่อมเบิด
จนค่ำพี่น้องเอ้ยเฮาออกมาจากวัดนะประมาณสามโมงบ่ายสามโมงละ
อืม
แต่อ้ายเพิ่นไปหมวยบอยอะเพิ่นไปอะประมาณเกือบหกโมงเนาะหกโมงมาเนาะฮอดเฮา
อืมอืม
เฮาไปย่าง
จนมืดเนาะมืดเนาะ
อืม
หกโมง
จะไปย่างคอ
ออกมานะฮะหกโมงกว่า
จะไปย่างไหว้
อืม
ไหว้พระธาตุอีกรอบหนึ่ง
ไปอ่อนไปยอ
อ่าไปยอม
ยังดีละบอก
แต่ว่ามันสิได้ซ่อมตรงที่ว่า ตรงที่ว่าอั่นมันยังล็อกบ่ได้นี่แหละว่าเว้าไปแล้วคลิปก่อนหน้านั้นน่ะ
เฮียถือ
อืม
บะ
ถ้าเกิดว่าขับไปนี่ก็ต้องมีผู้หนึ่งยามรถผู้หนึ่งก็ไปทำธุระแทนก็เปลี่ยนกันนะว่าแล้วก็
กินข้าวจะไปหาเบิ่งหยัง
มันถึงเวลานอนแล้วพี่น้องมันก็เลยจั่งใดว่าซึงลึงซิงลิงอยู่กินข้าวก็ได้
คมเดียว
แต่เรียนรีโมทนะกดไฟขึ้นหน่อยเนาะ
อืม
รีโมทนะมันมันหักบุปผลหลอกให้รถนะ
อ่ายังบ่ได้เมื่อฮอดบ้านอยู่จ้ากินข้าวต่อจ้ากินข้าวแล้วจากสิเมื่อ
กินข้าวแลงจ้า
บ่าวไก่เมื่อส่ง
เนาะแล้วก็จับปอกไก่เป็นผัว
ฉันบ่เข้าใจทอมคือกันเด้อทอมโทรมาจากที่บ้านนี่แหละ
ทอมโทรมา
เนาะจังหวัดแนวๆเนาะอืมแล้วกระเทยยังว่าเนาะพวกเดียวกันแล้วมันคุยกันแบบอันนี้
อืม
เนียงแสลงบัง
อืม
บังกระดาษตรงตรงนั่งเล่นนั่งเล่นฮีเอง
คือเท่าแต่
กินข้าวด้วยจ้ามาด้วยกินข้าว
ลายไปก่อนหนึ่ง
ไกลโพด
ปากยังบ่ว่างกินข้าวอยู่
ไกลโพด
กล้องอ่ะ
อืม ข้าวค่าค่าดูดอยู่ ดูดข้าว
กินดึกๆก็แซ่บเลยพี่น้องนะ
กินแล้วคน
มันหิว
กินน้ำให้คุณแม่นะลูก น้ำเย็นเนี่ย
เดี๋ยวจะเอา
จะกินอีหยังแหน่เข้าไปมื้อนี้นะแท้เว้าเสียงจะสิบ่ออก
อากาศร้อนเนาะเล่นกันนั่งเยี่ยมเลย
จะนั่งกินจะนั่ง
เออ เดี๋ยวเจ้าน้ำเนี่ย
มื่นอันนี้ไปเผารถไอ้บอยมื่น
อืมบ่ได้ไปดอก
อืมใส่ใส่
ให้เขาจ่อยแล้วเขาจ่อย
กูยังบ่กล้าไปให้ดอกท่าน
มื่นนานค้าเวียดจังพันจี
หึ
คือไปหาหัดไม้อื่น
ทางไม้ไผ่
ไปลงชวน
อยู่บ้านได้นะไปบ้านนะ
ไปลงชวน
ที่ไหน
ลงรวงพวก
ดงซีทวน
ลงชวนเลยอันลงคอน
อืม
ลงพวก
ลงไก่
ไกลเลยเนาะเอาเลยลงคอน
เออ
จับมาจอกน้ำมามีน้ำมากินแต่น้ำอืมโอเคพี่น้องเอ้ยมาหอดเลยจ้ะก็มาพักวัน
พ่อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ
ได้ไปแล้วบ๊ายบาย
ฝากติดตามช่องซาวด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย
ของสาวยังของสาวขโมย
ช่องซาวพาม่วน
สองสาวแต่ว่าไปแซกเห็นแต่สาวเดียว
ไปให้เคสแต่ซาวเดียวซาวหนึ่งนั้น
ผิดกันมาจากเขาสิว่า
แม่ที่กันคุณแม่ขา
ไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเด้ออยู่ดีมีแห้งพี่น้องอยู่สู่สู่คนเด้อสมองสู่บอล
เอา
บ๊ายบาย